สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคน จากข่าวล่าสุดที่มีการเปิดตัว Nexus 5X รุ่นที่ 2 ที่ผลิตจากทาง LG โดยมีการออกแบบที่ค่อนข้างคล้ายกับรุ่นเดิมค่ะ แต่ที่พิเศษไปมากกว่านั้นคือ Nexus 5X มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 6.0 Marshmallow โดยสเปคของตัวเครื่องเองจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 5.2 นิ้ว แรม 2 GB กล้องหลัง 12.3 ล้านพิกเซลค่ะ กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล หน่วยความจำภายในตัวเครื่องนั้นมีทั้งแบบ 16 GB และ 32 GB ค่ะ แบตเตอรี่เองก็ให้ความจุมาอยู่ที่ 2,700 มิลลิแอมป์นอกจากนี้แล้ว Nexus 5X ยังมาพร้อมกับลำโพงด้านหน้าตัวเครื่อง รองรับ USB Type C และก็ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่อง ที่สามารถสแกนได้แบบรวดเร็วค่ะ ส่วนในเรื่องของวันวางจำหน่ายนั้นยังไม่ระบุแน่ชัดค่ะ แต่ว่าตอนนี้เองสามารถสั่งจองเครื่องได้แล้วที่ร้านค้า Google โดยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 13,900 บาทค่ะ ในรุ่น 16 GB และ 15,900 บาทในรุ่น 32 GB ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรา สวัสดีค่ะ